ฝากทุกคนกดติดตามช่อง Ma Fang Si กันด้วยนะ นายตัวร้ายที่รักตอนที่ 9 ผู้ชายแมนขอนอนด้วย ตกกลางคืนชุยหังก็นอนไม่หลับอีกตามเคย ในเรื่องของความรู้สึกเขามักจะเป็นคนคอยยอมเสมอ แต่นั่นไม่ได้แปลว่าเขาจะโกรธไม่เป็น ถ้าหลิวเฮ่ยยังเป็นแบบนี้อยู่ตนก็ยิ่งรู้สึกไม่สบายใจ ทั้งๆที่ตนระหกระเหินมาหลายพันลี้ก้าวข้ามแม่น้ำเหลืองหนึ่ง แล้วต่อด้วยแม่น้ำแยงซีเกียงสองมาตั้งไกลกว่าจะถึงเมืองเอ้อต่อให้เขาจะโกรธมากแค่ไหนแต่แค่เอ่ยปากถามเรื่องอากาศที่นี่กับเขาสักหน่อยมันจะตายหรือยังไง คิดทบทวนไปมาหลายครั้งสุดท้ายเขาก็ตัดสินใจได้ในเมื่อเขายังทำตัวพอผ่านๆแบบขอไปทีแบบนี้กับตนอยู่อย่างมากตนก็แค่ลองไม่สนใจเขาก่อนสัก 2-3 วันดูก็แล้วกัน ดูสิว่าสุดท้ายแล้วใครกันที่จะทนไหวมีอะไรยากกัน เรื่องความสัมพันธ์ระหว่างพวกเขาสองคนเขาเองก็เชื่อมั่นมากอยู่พอสมควร ดังนั้นการกระทบกระทั่งแบบนี้ความแตกแยกแบบนี้กลับไม่ได้ทำให้เขารู้สึกว่ามันจะทำให้ความสัมพันธ์ของพวกเรามาถึงจุดจบได้ชยาอวีชิวพูดขอให้ชุยหังไปนอนด้วยอีกแล้วบอกว่าวันพรุ่งนี้ต้องรายงานตัวแล้ว พวกเขาแต่ละคนต้องกลับเข้าพักตามหอพักของแต่ละคณะแล้วอยากให้เขานอนกอดก็หาโอกาสยากแล้วนะ จากที่เขาพูดก็คือว่าโอกาสแบบนี้พลาดแล้วพลาดเลยนะ ชุยหังพูดขึ้นลืมมันซะเถอะเดี๋ยวได้ร้อนตายกันหมด ไม่เป็นไรฉันอ้วนร่างกายฉันเนี่ยหน้าหนาวอบอุ่นหน้าร้อนเย็นสบายช่วยเป็นแอร์สาธารณะให้ได้เขาพูดปนล้อเล่น ชุยหังก็ไม่ได้เก็บมาใส่ใจก่อนจะกลอกตาไปมาแล้วเข้าไปหาเขา เพื่อนจากทางใต้สองคนนั้นดูเหมือนว่าจะเริ่มส่งเสียงกรนออกมาแล้วตามระเบียบนอนหลับไปอย่างรวดเร็ว แต่ว่าเขากับชยาอวิชิวกลับเป็นเพราะร้อนมากจนเกินรับไหวข่มตานอนหลับไม่ลงเลยจริงๆ ชุยหัง นายนอนหลับหรือเปล่าชยาอวิชิวกระซิบถามเสียงเบา ชุยหังพูดตอบร้อนสุดจะทน พรุ่งนี้ไปหาซื้อพัดลมกันสักเครื่องเถอะ ในเมื่อพรุ่งนี้ต้องกลับเข้าหอพักประจำของตัวเองกันแล้วชยาอวีชิวพูด ชุยหังได้ยินแบบนั้นก็คิดว่าพรุ่งนี้พวกเขาจะยังได้อยู่ด้วยกันอีกหรอ จริงสิฉันยังไม่มีวีแชทนายเลย นายเพิ่มเพื่อนฉันก็แล้วกันชยาอวีชิวยื่นโทรศัพท์มือถือของตัวเองส่งมาให้ ชุยหังคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะกดเพิ่มเพื่อนไปชยาอวีชิวจ้องมองดูรูปภาพโปรไฟล์วีแชทที่ปรากฏขึ้นก่อนจะพูดว่ารูปโปรของนายนี่ดูไปแล้วทำไมยังกับเด็กเลย ชุยหังเหลือบตาลงเป็นเส้นตรงก่อนจะพูดต่อที่จริงฉันก็ดูเด็กอยู่แล้ว อันนี้โทษฉันไม่ได้นะ ลืมมันเถอะดูรูปนี้สิแต่งซะพื้นกำแพงข้างหลังเบลอจนจะเป็นกระจกอยู่แล้วชยาวิชิวพูด ชุยหังโต้กลับพอเลยรูปโปรนายดูดีนักเชียวหนูน้อย3ตัว ขนาดรูปตัวเองสักรูปยังไม่กล้าลงเลย นั่นเรียกหนูหรอนั่นมันกระรอกเถอะชยาอวีชิวพูดยิ้มยิ้ม ชุยหังพูดต่อยังไงก็ไม่ใช่คนอยู่ดี พอพอพอ นายมีเหตุผลไม่ไหวและร้อนมากเลยฉันจะไปอาบน้ำสักหน่อย นายจะไปไหมชยาอวีชิวถามเขา ชุยหังคิดไปคิดมาตอนแรกก็ไม่อยากจะไปแต่ว่าตอนนี้มันร้อนมากจริงๆจนเนื้อตัวเปียกชุ่มเหนียวเหนอะไปหมดแล้ว เขาพูดตอบโอเคไปกันเถอะ เมื่อมาถึงห้องน้ำชุยหังตั้งใจจะเดินเข้าหลบยืนตรงมุมโดยยืนหันหลังให้ชยาวีชิว เป็นไรไปอ่ะไม่กล้ามองคนหรอชยาอวีชิวดูท่าทีก่อนจะถามเขา ชุยหังตอบไม่เป็นไร ก็แค่ตรงนี้อยู่ใกล้ริมหน้าต่างมันเย็นสดชื่น จริงหรอฉันขอสดชื่นสดชื่นด้วยหน่อยชยาอวีชิวพูดก่อนที่จะเดินเปลือยล่อนจ้อนมาทางนี้ ชุยหังตื่นเต้นไปหมดแต่ต้องรักษาท่าทีของตัวเองให้นิ่งเข้าไว้ สดชื่นจริงๆด้วยมาช่วยถูหลังให้ฉันหน่อยสิชยาอวีชิวพูดออกมาอย่างเป็นธรรมชาติ ชุยหังพยายามควบคุมลมหายใจของตัวเองก่อนจะหันไปช่วยเขาถู ทำไมมือนายมันไม่มีแรงเอาซะเลยอะ เมื่อเย็นนายกินข้าวไปแล้วไม่ใช่หรอชยาอวีชิวถาม ชุยหังออกแรงเพิ่มเข้าไปอีกก่อนจะพูดต่อถ้ายังพูดมากฉันจะถูให้ตายไปเลย โอเคโอเคฉันผิดไปแล้วไม่พูดแล้วชยาอวีชิวพูด ทั้งสองคนอาบน้ำอยู่สักพักก็รีบกลับเข้าห้องพักไป เมื่อกลับถึงห้องก็ใช้โอกาสที่เนื้อตัวกำลังสดชื่นเย็นสบายรีบนอนลงบนเตียงหลับตาพริ้มเข้าสู่ห้วงความฝันในทันที 1. แม่น้ำเหลืองเป็นแม่น้ำที่ยาวเป็นอันดับ2ของประเทศจีน 2. แม่น้ำแยงซีเกียงเป็นแม่น้ำที่ยาวที่สุดของประเทศจีน นายตัวร้ายที่รักตอนที่10ห้องนอน6คน เช้าวันรุ่งขึ้นพวกเขาตื่นกันหมดทุกคนแล้ว จากนั้นก็ถูกบุคลากรที่ทำหน้าที่ต้อนรับพวกเขาก่อนหน้านี้เรียกเข้าไปพบเมื่อไปถึงห้องสำนักงานบุคลากรนั้นก็ถามขึ้นฉันจำได้ว่าในพวกนายมีคนที่อยู่คณะการขนส่งทางทะเลด้วย ไหนคนไหน ชุยหังยกมือขึ้น ส่วนอีก3คนที่เหลือก็เหลือบตามองมาทางเขา ชุยหังรู้สึกอายๆนิดหน่อยก็ติดนิสัยยกมือนี่มันติดมาจากความเคยชินในห้องเรียนสมัยมัธยมที่ไม่ว่าจะพูดหรือทำอะไรก็ต้องยกมือก่อน อาจารย์ที่ปรึกษาของพวกนายรออยู่ข้างล่างตึก เดี๋ยวเอากระเป๋าสัมภาระไว้ที่นี่ก่อนแล้วก็รีบไปหาอาจารย์ที่ปรึกษาเถอะ ไปหาอาจารย์ที่ปรึกษาของเราหรอครับชุยหังงงงวยนิดหน่อยไม่เข้าใจว่าทำไม คนนั้นพูดขึ้นต่อหอพักของพวกนายยังไม่ได้ติดใบรายชื่อเลยให้นายไปช่วยหน่อย ชุยหังเข้าใจแล้วอันที่จริงนี่ก็นับว่าเป็นโอกาสที่จะได้ไปปรากฏตัวต่อหน้าอาจารย์ที่ปรึกษาแล้ว อาจารย์ที่ปรึกษาหนึ่งคนต้องคอยดูแลนักศึกษาในชั้นปีกว่าหลายร้อยคนและก่อนที่คนพวกนั้นจะมา การที่เขาสามารถทำให้อาจารย์ที่ปรึกษาจำได้ก็นับว่าไม่ใช่เรื่องเลวร้ายอะไร ผมรับทราบครับอาจารย์ขอตัวก่อนนะครับชุยหังพูดจบก็เดินออกไป อาจารย์ที่ปรึกษาของพวกเขาดูเป็นคนตัวผอมๆหน่อยมองดูแล้วเหมือนจะเป็นผู้ชายที่ยังหนุ่มๆอยู่เลยพอเห็นชุยหังเดินลงมาก็เข้ามาถามด้วยภาษาจีนกลางที่ปนด้วยสำเนียงเหอหนานนิดหน่อยใช่คณะการขนส่งทางทะเลหรือเปล่า ชุยหังรีบตอบกลับสวัสดีครับอาจารย์ผมชื่อชุยหังเป็นนักศึกษาห้อง3ของรุ่นนี้ครับ ชุยหัง1ชื่อนี้จำง่ายดีนะเข้ากับคณะการขนส่งทางทะเลของเราพอดีฉันนามสกุลหมาไปเถิดตามฉันมาทำงานสักหน่อยอาจารย์ที่ปรึกษาคนนั้นพูด ชุยหังเดินตามหลังเขาไปอย่างเชื่อฟังแต่ว่าสิ่งที่เขาเคยคาดการเอาไว้ก่อนหน้านี้กลับไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยสักอย่าง เขาไม่ค่อยรู้จักวิธีตีสนิทกับอาจารย์ที่ปรึกษาอันที่จริงก่อนจะมาที่มหาลัยเหล่าเพื่อนสนิทของเขาเคยบอกวิธีการทำความสนิทสนมกับอาจารย์ที่ปรึกษาไว้ด้วยแต่เขากลับไม่ได้เอามันออกมาใช้เลยสักวิธี นิสัยของเขาก็ไม่ได้เป็นคนติดเหนียมอายอะไรสักเท่าไหร่ดูออกจะดูหยิ่งๆสักหน่อยแต่นับว่าเป็นพวกที่ภายนอกดูเหนียมอายแต่อันที่จริงค่อนข้างจะเป็นคนร่าเริงสดใส ถ้าหากมีคนที่เข้ามาพูดคุยทักทายกับเขาก่อน เขาอาจจะค่อนข้างพูดมากกับฝ่ายตรงข้ามเยอะหน่อย แต่ว่าถ้าฝ่ายตรงข้ามไม่ได้เป็นฝ่ายพูดทักก่อนไม่ว่าเขาจะพูดอะไรก็มักจะมีความรู้สึกว่ามีอะไรที่ไม่ค่อยถูกสักเท่าไหร่ หอพักของพวกเขาคือตึกหอพักผุๆพังๆเก่าๆที่ก่อนหน้านี้ชุยหังแอบสังหรณ์ใจไม่ดีกับมันสักเท่าไหร่ด้านบนมีตัวเลขขนาดใหญ่เขียนติดไว้ 6 อาจารย์มาบอกเขาว่านี่เป็นหอพักประจำคณะการขนส่งทางทะเลของพวกเรามาโดยตลอดทุกคนต่างก็เรียกมันว่าตึก6เก่าแก่ อาจารย์ครับห้องนอนของพวกเราห้องหนึ่งอยู่กันกี่คนหรอครับ ในที่สุดชุยหังก็รวบรวมความกล้าถามประโยคนี้ออกไปแถมยังเป็นเรื่องไร้สาระอีกด้วย อาจารย์มาตอบกลับ6คนนักศึกษาใหม่รุ่นนี้ทั้งหมดจะพักอยู่ที่ชั้น3กับชั้น4เพราะตอนนี้เป็นช่วงฤดูร้อนดังนั้นภายในหอพักจึงมีแสงอาทิตย์สาดส่องเข้าทั่วทุกมุมและเพราะที่นี่เป็นหอพักผู้ชายขนาดไม่มีคนอยู่ที่นี่ในตอนช่วงปิดเทอมที่ผ่านมาแต่ก็ยังคงมีกลิ่นผู้ชายอบอวลเต็มไปหมด ชุยหังไม่ได้พูดอะไรได้แต่เดินตามอาจารย์มาขึ้นมาที่ชั้น3ของหอพัก จากนั้นก็เริ่มติดรายชื่อของนักศึกษาที่จะเข้าพักในห้องเอาไว้ด้านหน้าประตูทุกๆห้องนอน นายอยู่ชั้น4 426จู่ๆอาจารย์หมาก็พูดขึ้น ชุยหังยิ้มยิ้มแล้วพูดตอบรับอ้อ อันที่จริงเขาค่อนข้างแอบรู้สึกผิดหวังกับตัวเองนิดหน่อยตัวเองไม่กล้าเป็นฝ่ายเริ่มต้นพูดก่อนก็ไม่เป็นไรแต่มาตอนนี้ขนาดอาจารย์หมาเป็นฝ่ายพูดกับเขาก่อนเขายังตอบรับได้ไม่ดีเลย แต่ว่าตัวเขาก็แอบรู้สึกอยากรู้เหมือนกันว่าคนที่ตัวเองต้องอยู่ด้วยจะเป็นใครกันนะ ยุ่งทำงานอยู่นานกว่า1ชั่วโมงเต็มๆในที่สุดก็เอารายชื่อของนักศึกษาทั้งหมดติดแปะจนครบทุกห้องแล้วตั้งแต่ต้นจนจบชุยหังไม่ได้พูดคุยอะไรกับอาจารย์มาเลยแม้แต่นิดเดียว อีกเดี๋ยวจะเริ่มรายงานตัวแล้ว นายรีบไปเตรียมตัวรายงานตัวเถอะไป อาจารย์มาพูดขึ้น1หังแปลว่าเดินเรือ